ไปเลย ร้านจริง
เรากำลังจะไปทานอาหารเช้า ที่ ไลเล
รีสอร์ท
วิวการ์เด้นรีสอร์ท เออไม่ไปเห็น
มันก็ถึงเป็นแค่ไหน
น่าจะได้แค่นี้นะ
คุณก็เดินผ่านได้
บางทีมันจะติดเลย
เออ
สะดวกกว่านะ
สะดวกกว่า
กำลังจะไปกินข้าวจ้า กินนมปังไม่ได้กินข้าว
กินอาหารเช้าค่ะ
เรายังไม่ได้ถ่ายแบบเดินถือถ่ายอย่างนี้เนี่ยนะ
ใช่
ที่เนี่ย
ใช่ บันไดอ่ะเดี๋ยวต้องต้องถ่าย
เช้านี้ แดดดีด้วยครับ
เดินเกาะกันไปเงี้ยแต่แหละกลัวตกอ่ะ ใช่แดดดี
แดดดีแต่เช้า
อืม
ตอนนี้บอกแล้วฝั่งตะวันออกพระอาทิตย์ก็จะขึ้นทางนี้
อ่าแล้วเช้าไม่มาชวนเดินเดินดูพระอาทิตย์
ก็มันยังขมุกขมัวนึกก็ไม่เห็นไง
แต่ก็อย่างนั้นแหละ เคยเห็นบ่อยแล้ว โอ้โห ทางนี้ไม่สะดวก ต้องลงไปข้างล่าง ไม่ใช่อยู่ตรงนี้นี่
อืมเราก็นึกก็ขึ้นตรง
เออ
เฉียงเฉียงไปหน่อยแต่แต่ก็ตะวันออกป่ะล่ะ
นี่ อืม แป๊บนึงเราจะลอง
ตอนสร้างนี้ อ๋อปูน
เอาหินขึ้นมาใช่ไหม มาเทที่นี่มั้ง
เทเทปูนนึกว่ายกขึ้นมาเป็นก้อนๆ
ไม่มาเทที่นี่
แสงดีเช้านี้
เช้าวันนี้แดดดีมาก
เดี๋ยวเราไปเดินทะเลด้านนู้นนะ สวยแน่เลย
ด้านไหน
ที่เราจะไปวันนี้
อ๋อ
นี่ครับอาหารเช้าของเรา
อืม
ประมาณนี้ครับ ไลเลการ์เด้นวิวรีสอร์ท เช้านี้เป็นเช้าวันที่ห้ากันยายนหกเจ็ด เดี๋ยวเราจะออกไปเดินเล่นชายหาดครับ เป็นวันที่สามแล้ว ของหาดไร่เล เราจะค้างที่นี่ คืนนี้อีกหนึ่งคืน พรุ่งนี้เช้า เราจะนั่งเรือเฟอร์รี่ไปเกาะพีพีครับผม เก็บภาพบรรยากาศ หน้ารีสอร์ทที่เราพัก ไร่เลการ์เด้นวิวรีสอร์ท เป็นช่วงเช้าที่น้ำทะเลกำลังขึ้น วันนี้อากาศดีด้วยครับ แดดดีแสงดี คิดว่าประเดี๋ยวเราไปเดินเล่นชายหาด ทางไร่เลฝั่งตะวันตก น่าจะได้ภาพสวยๆมาครับ ประมาณนี้ครับ
ฝนตกแล้วเนอะ
ยัง
ตกแล้ว
เหรอ
นี่ แป๊บแป๊บแป๊บ
น้ำค้าง
เหรอ นี่เขาทำไง ยุงกาบ
เออหรือฝนวะ ใช่ เดี๋ยวถ้าเราติดฝนอยู่นี่ว่าไง
คือทำแล้วก็ออกมานี่ฝนมันตกตกหยุดหยุดคุณ หยุดแล้วก็เราก็เดินต่อ
แต่ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราก็ต้องเดินกลับ เพราะเดินเข้าไปในนั้นไม่มีอะไรแล้ว
โอ้ยไม่น่าติดฝนเลย
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำพระนางใน กำลังจะเดินเข้าไปดูครับ ไม่เห็นเปิดไฟเลย เดินยากเหมือนกันวะ
เปิดดู
ไม่ใช่ปืนเป็นนูนๆ เสียงอะไรค้างคาววะ
ไม่ต้องไม่ต้องรบกวนคนอื่นเลย ถ่ายได้ไป แต่ว่ามันมืดไป น่าจะเป็นวิดีโอ
ตัวนี้วิดีโอ
มันไอตัวกล้องที่หมามันไม่ค่อยชัดอะ ไม่ได้นี้ เออจ้าจ้ามาเที่ยว
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเดี๋ยวกลับเราเห็นแล้วแหละ
มาดูหน่อย ยังไม่เคยมา
แม้ถ่ายเห็นมี หินงอกหินย้อย ไม่มีคนมาเดินเท่าไหร่เนี่ยไอ้นี่ยังขาดขาดอยู่เลย
ยังเช้าอยู่มั้ง
ไม่วันหมายถึงวันอื่น
มีมีมี
รอ
ฝรั่งก็มากัน Diamond Cave อะ ชื่อภาษาอังกฤษอะ
อ๋อแล้วก็ไม่เห็นมีเพชรเลย ก็ไม่ต่ำใช่น่าจะเป็นแต่ง
ไม่ใช่ค้างคาว
โอ้ยเตียนที่เราเห็นเมื่อกี้มั้ยละหนอด
หืม
เขาเยอะแยะ
อ๋อที่ต้นเดินริมชายหาดเหรอน่าจะใช่
ที่เดินมาเมื่อกี้ไง
เขาวันนี้แหละ โอ้ตรงนี้แคบเว้ย แต่สวย
โอ้โห
สวยสวย
อืม
ก็อุตส่าห์มาทำทาง
ใช่
โอ้โห
ดูข้างล่างสิว่ามันจะต้องอุปกรณ์เท่าไหร่
คน คนที่มาเจอถ้ำนี้นี่เก่งนะ
เออนี่คุณมาเริ่มเป็น ไดมอนด์ไดมอนด์แล้ว
ไม่แน่ใจว่ะ ว่าจะมืดไปป่ะ
ที่ไปทางไหน
ไม่ใช่ว่าถ่ายภาพจะมืดไปป่ะ
ตรงนี้จะเดินได้แล้ว เดี๋ยวขากลับกลับนู้นดู ไม่มีคนเลยค่ะที่สบายมาก กลับไปนี้อีกตรงนี้
เนี่ยถ้ำพระนางใน
ตรงนี้เหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดไร่เล
นู่นนกนางแอ่น
ดูจากรีวิว
มันก็ไม่ข้างข่าว
ดูจากรีวิวหลายรอบแล้ว ตอนนี้ได้มาเห็นกับตา
เห็นไหม
ค้างคาวเกาะอยู่เนี่ย
ค้างคาวใช่ไหมไม่ใช่นางแอ่นนะ
ใช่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 ค้างคาว อย่าไปทำให้เขาตกใจ โอ้โห
ไหน
เห็นนั้นนี่สวย
ไหนไหน ลูกไอ้
นานนะเนี่ยนานนะเนี่ยกว่าจะได้เป็นอย่างเงี้ย
เบคอน เขาเป็นเขาเอง
ใช่ ใช้เวลานาน
นี่เรามาแล้วมันมีคนคุณนี่ข้างหลังอีกนี่ เป็น ริ้วๆๆๆมาเลยอ่ะ
หินย้อย
โอ้โห
อย่างกับน้ำตก
เออ สามารถที่จะดูอะไรได้เป็นรูปร่างอะไรได้โอ้โหเรือที่เรา
กว่าเขาจะมาสร้าง
เขาเดิมมันต้องเป็นอย่างนี้แล้วก็มาทำยังไงให้ได้อย่างนี้ได้ เคลียร์ตัวนี้ ต้องเอา
อย่าบอกนะเอาแท็กเตอร์เข้ามา
นั่นน่ะสิ เข้าไม่ได้แต่ต้องใช้ แรงคนเท่าไหร่
ตรงนี้จะไม่ค่อยมืดแล้ว เพราะว่าได้แสงสปอตไลท์
อืม เนี่ยเหมือนกำลังจะทำทางอีกนะเนี่ย ทำไว้แต่ว่ายัง
ไม่มีอะไรแล้วนี่เดินไปไม่ได้แล้วเนี่ย
เออใช่
ตัน
เขายังไม่ได้ทำเหมือนกับ ไม่ใช่สิ
สวยงามมากครับ
โอ้โห นี่กระบองเพชร
แสดงว่า เดี๋ยวนี้ไม่มีน้ำหยดเลยครับ เมื่อก่อนยังมีน้ำหยดถึงได้เกิด
แต่นี่มันแฉะๆนะคุณ
ถึงได้เกิดหินงอกหินย้อย
ต้นไม้หยด เวลาหน้าน้ำไง ที่เขาบอกน้ำมาติดถ้ำกันอ่ะ
ไดมอนด์เคฟ
นี่คุณว่ามี
เขาใช้ตั้งชื่อนะ
นี่น้ำมา นี่น้ำหยดมา
ไม้แสดงว่าเมื่อก่อน คงจะเยอะกว่านี้ ตรงนี้ทำไมไม้ขาดไปไงเราจับ
ไหนเออ
นะ
นี่
โบไป
ไหลลิ่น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 อย่างเงี้ย
เห็นแล้ว เดินลำบากหน่อยคนแก่
จ้าไม่เป็นไรเขาบอก
นี่แสดงว่า อาจจะมีบางคนปีนขึ้นไปนะ ไม่งั้นก็จะไปติดไฟได้ไง
งั้นเหรอ งั้นเหรอ
นั่นน่ะโพรงนั่นน่ะ
อ๋อ
เขาไปติดไฟไว้เพื่อเห็นความสวยงาม
เออ บ้า
ตัวชี้ตัวเมื่อกี้ตัวชี้น้ำเขานึกว่าให้ดูมันเป็นประกายอย่างกับเพชร
เปล่าซื้อน้ำมาไหลมา นั่นคือจุด
โอ้โหอันนี้อย่างนั้นน้ำตก
เขาว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นน้ำก็หรือเปล่าวะ
คุ้ม คุ้มค่าครับคุ้มค่าที่ได้มาเที่ยว
สุดยอดยืมยืมไปใช้หน่อย
ไม่เอาไม่เอาคำนี้ไม่เอา
ยืมยืมใช้หน่อย เขาฉายไฟขึ้นไปหรือเปล่าอันนู้นน่ะอันนี้ฉายไฟขึ้นไปเลย
โน่นมีสปอตไลท์อยู่ข้างบน
เหรอ
อืม
เพราะว่า เนี่ยมันต้องเดินไปเดินไปเข้ามา แล้วก็เดิน อ่ะ อันนี้ไปแล้ว
ทำไมไม่ทำไมไม่ติดไฟให้เยอะกว่านี้นะ
อุ้ยอันนี้เป็นริ้วๆอยู่ผ้าเลยคุณ
ถ้าติดไฟให้เยอะกว่านี้สว่างกว่านี้จะสวยกว่านี้
ไม่มั้ง
โอ้ธรรมชาติได้
ดูที่นี่อย่างกับเป็นผ้าเลย
ธรรมชาติได้สร้างไว้อย่างสวยงามมาก
อืม นี่นะเป็นช้อยอ่ะช้อยได้ยังไง
ริ้วริ้วริ้วเลย
ใช่
ก็ถึงได้บอกนานแค่ไหน
อืม
กว่าจะได้ความสวยงามขนาดนี้
ต้องมาอยู่ประเทศไทยมากกว่า
ต้องเรียกว่าอะไรวะ
บุญ
นี่แหละ Unseen Thailand
อืม ไม่ต้องไปที่ไหนแล้วนะ ต่างก็ต้องต่างประเทศ อ้าว นี่ นกมันอยู่นั่นเลยนิ่งๆเชีย ข้างๆจริงด้วย ถ้าเป็นนางแอ่นก็ตายโดนยึดไปแล้วถ้าเป็นนางแอ่น ทำเนี้ยแล้วคุณนะ เห็นว่าขี้นะคุณ ที่เราจับอ่ะ
ถ้าเป็นนกนางแอ่นเขาไม่ให้ไม่ให้คนเข้ามาหรอก
เออโดนยึดไปแล้วไง
ลบรบกวน
ที่จริง มันต้องมีมากกว่านี้นะ
มีอะไร
นะเวลาบินออกตอนตอนเย็นอ่ะ
คนเข้ามาไงมันถึง
อืม
มันถึงอยู่กันน้อย
ตรงนี้ไม่ค่อยสวยตรงตรงนู้นอะที่ผ่านมาสวยเลย
นู่นนู่นนู่นผมมองขึ้นไปนู่นนู่น
ไหน โอ้โหสาย
นู่น
แล้วก็ไม่เห็นน้ำไม่อยู่ทั้งแม่เลยนะมันมาไงวะ
เมื่อก่อน
อืม
อันนี้ที่ตัวบอก
ว่า
สวย
อืม
เป็นริ้วอย่างกับน้ำตก
ใช่ อีนั่นก็เป็นคิ้วผ้า โอ้ไม่เหมือนกันด้วยนะ เนี่ยเดินมันต้องเป็นอย่างนี้คุณ แล้วมาทำทางเดินอย่างเงี้ย
เขาอย่างนี้เขาเรียกนะถ้ำหินปูน
อ่า
ไปครับออกครับ เหงื่อซกเลย ไปยัง
ตัวนี้ตัวดีแล้วใส่เสื้อกล้ามมา
ตั้งใจจะเอาเสื้อกล้ามมาอยู่แล้ว นกหรือค้างคาวเดี๋ยวที่ลอง
ข้าวแหละ
ทะเลาะอะไรกัน
เป็นเขา
แบ่งแบ่งกันอยู่
แยกมันก็มีพระ
เหรอ
มีพระอยู่ แยกมันก็มีพระอยู่ข้างใน
พระ อ๋อไม่มี
พระพุทธรูปอะไรเงี้ย
ไม่มี ถึงได้ชื่อ ถ้ำพระนางนี่มา
อืม
เดี๋ยวถ้าไปตรงนู้นนะตัว อันนี้ถ้ำพระนางในใช่ไหมเดี๋ยวไปถ้ำพระนางนู้นนะเขาจะไปบน
ตัวเองเหรอ
ใช่ตั้งใจแล้วเดี๋ยวมาจะไปบน
ตัวนี้ขอเมียใหม่
ขอถูกรางวัลใหญ่ๆ
เนื้อขอเมียใหม่ที่
ไม่ต้องแล้ว
อารมณ์ อารมณ์ดี
หกสิบกว่ายังจะมีเมียใหม่อีกเหรอ
ๆมันจะไม่มีได้ตัว
พอแล้ว
เหลือสิบดิ
มีมีคุณคนเดียวผมก็ปวดหัวตายห่าแล้ว
เอาไป บนหาคนที่ไม่ต้องปวดหัวอย่างนี้ไง
ไป ขอใหม่อาจจะปวดหัวกว่านี้ก็ได้ แค่นี้ก็ปวดหัวพอแล้ว
ไม่หรอก เนี่ยมันเป็นทาง เทสไม่ได้เรียกเป็นอย่างนี้นะเขาเคลียร์ยังไงวะ
ฮะ
เขาเคลียร์ทางยังไง เป็นทาง มันไม่ได้อย่างนี้นะ
จากนี่ไปไหนต่อ
ก็คุณบอกจะไปทางไหน
ไปไล่เลฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเออ แล้วเดี๋ยวเที่ยงบ่ายหาอะไรกิน
ไปฝั่งนู้น กลับมาไปฝั่งนู้นเสร็จก็หมดแรงแล้วครับ
ดีสิคะ เรามาเที่ยวนะเราไม่ได้มานอน มาใช้แรง
เพราะฉะนั้นคำนวณไม่ผิดนะที่มาค้างที่มาอยู่ที่นี่สามวัน
ใช่แล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็ ไปถ้ำพระนาง
อ้าวไม่ไปตอนนี้เหรอ
นี่ถ้ำพระนางใน
อ่า
พรุ่งนี้ไปทางนู้น
แล้วเด็กต้องแล้วหลังจากนี้ไปไหน
ก็ไปทะเลฝั่งนู้นไง
อ๋อมัน มันไม่ที่เดียวกันเหรอ
จะมีฝนว่ะทัว
ก็ใช่เด็ก
จะรอดไหมนะ
มันจะถูกจุด อยู่กรุงเทพไปไหนพกร่มมาเลยนะคะ อ๋อ มันคนละอันกับที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ แต่อาจจะเป็นถ้ำเดียวกันแหละ